สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนักร้องดังยินดีบริจาคสเปิร์มให้ฝนธนสุนทรเซอร์ไพรส์ทั้งรายการเลยล่ะครับหลังนักร้องลูกทุ่งสาวคนดังอย่างฝนธนสุนทรควงหวานใจสาวหล่ออย่างเออุไรมนัสไปออกรายการ WOODY โชว์เพราะในระหว่างที่ถ่ายทำรายการคุณเอก็ได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอฝนแต่งงานหลังคบหาดูใจกันมานานกว่า ยี่สิบ ปีซึ่งทั้งคู่ได้เปิดใจเรื่องทายาทในอนาคตด้วยครับเพราะก่อนหน้านี้เคยคุยกันถึงเรื่องลูกและนักร้องหนุ่มเทอุเทนพรหมินทร์ก็ออกปากยินดีบริจาคสเปิร์มให้กับฝนด้วยโดยพิธีกรได้สัมภาษณ์ว่ามี plan ยังไงเรื่องลูกฝนตอบว่าก็เคยคิดกันเล่นๆและคุยกับนักร้องท่านหนึ่งคุยกันเรื่องนี้แล้วเขาบอกว่าเขายินดีไปรูดการ์ดให้นะฝนก็อะไรเขาบอกเขายินดีนะก็คือเขายินดีที่จะบริจาคสเปิร์มเขาใช้คำนี้จริงพี่ WOODY เขาบอกเดี๋ยวเอาสเปิร์มของพี่ไปแล้วไปฉีดเข้าเลยเราก็เลยบอกว่าพี่เอเราได้รูดการ์ดมาละแล้วฉีดเข้าพี่เอพี่เอท้องนะเพราะฝนท้องไม่ได้ถามว่าทำไมต้องฉีดเข้าพี่เอไม่เข้าฝนฝนตอบว่าเพราะฝนต้องทำงานท้องไม่ได้ก็เลยให้เขาท้องแทนแล้วเขาอายุน้อยกว่าและพูดพร้อมหัวเราะว่าเขายังไม่ได้ตัดมดลูกตัดแค่นมอันนี้เป็นการคุยกันเล่นๆมากกว่าถ้าเกิดจะตั้งท้องถามว่านักร้องคนดังคนนี้คือใครฝนตอบว่าพี่เทอุเทนพรหมินทร์แล้วพี่เทก็บอกว่าพูดพร้อมขำอีกว่าหรือจะให้พี่ทำวิธีธรรมชาติเอาใหญ่ๆแต่ก็คือคุยกันเล่นๆสนุกๆซึ่งหลังจากนั้นเทก็ได้เปิดใจเรื่องที่จะบริจาคสเปิร์มว่าวันนั้นเราไปงานร้องเพลงกันและวันนั้นก็มีพี่มีฝนและเผอิญว่ามีหนุ่มเกาหลียิ่งยงเผอิญว่าตอนนั้นพี่มีลูกแล้วมีลูกสาวคนโตแล้วเลยเอารูปโชว์ให้ฝนดูเวลามีลูกมันสนุกมันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการที่เราอยู่ตัวคนเดียวหรือว่ามีชีวิตคู่แล้วพอมีลูกก็จะมีความสุขอีกรูปแบบหนึ่งก็เอารูปให้ฝนดูพยายามยุแหละแล้วทางฝนเห็นปุ๊บเขาก็แบบว่าจริงๆฝนอยากมีลูกนะแต่ไม่น่าจะมีได้แต่ถ้าฝนต้องมีจริงๆสงสัยต้องหาใครบริจาคน้ำเชื้อตัวพี่นะ WOODY พี่ก็นั่งเงียบๆแต่หนุ่มเกาหลีของเรายิ่งยงลุกขึ้นยืดอกเลยฝนพี่เองเขาใช้คำว่าไปมองทำไมคนไกลๆมองคนไกลๆพี่นี่แหละพร้อมแล้วเขาคือเสนอตัวมาอย่างนี้ด้วยเขาบอกว่าเขามั่นใจว่าเขาเป็นคนแข็งแรงเพราะฉะนั้นเขาขอกรรมวิธีธรรมชาติแล้วทั้งห้องก็ฮากันหมดเลยครับแล้วฝนก็ตอบแบบตามประสาคนเรียบร้อยตายแล้วเสนอตัวไม่ได้ถามเจ้าตัวสักคำพี่เลยบอกว่าฝนก็เป็นคนร้องเพลงไพเราะพี่ก็ร้องเพลงไพเราะเสียงหวานเหมือนกันถ้าไม่รังเกียจแล้วฝนก็หันหน้าไปหาพี่ยงเลยแล้วบอกว่าพี่ยงฝนขออนุญาตเอาของพี่เทดีกว่า เรียกได้ว่ารุ่นพี่หนุ่มๆนี่เสนอตัวกันใหญ่เลย ก็เป็นเรื่องราวที่คุยกันไว้แบบขำๆไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตฝนจะมีแผนเรื่องลูกจริงๆหรือเปล่าแต่ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับเชื่อว่าเดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีและคุณหมอที่เชี่ยวชาญเยอะต้องสามารถช่วยให้มีลูกได้สมใจแน่นอนแม้จะเป็นคู่รักหญิงๆทั้งคู่ก็ตามเอาเป็นว่ายังไงก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับเรื่องขอแต่งงานและสวมแหวนนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ